ก็เหลือ
ไทย
ได้ได้ได้ สรุปสรุปเข้าทางนั้นโอเคป่ะ สวัสดีพี่พีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คือไลฟ์กันแล้วใช่ไหมไลฟ์แล้วอ่ะ
โอเค
ตั้งสตินะคะ
โอเคได้เลย
มีสติหน่อยทุกคนเอ
แสงได้ไหมลูกตาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับผมพูดได้พูดได้พูดได้ครับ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 
สวัสดีค่ะคุณพียังไงคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวก่อนพี่อยากได้แนะนำตัวเป็น character เอง
ได้เหรอ สวัสดีครับปอนด์ณราวิชญ์นะครับผมรับบทเป็นธีรกิจเทียนดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมภูวินนะครับผมรับบทเป็นพีชครับผม
นี่คือเป็น character เลยเหรอแปลว่าอีก
ประมาณนี้
character เป็นปอนด์
ผม
ประมาณนี้แหละ
ก็
character
จริงๆแล้วของปอนก็อาจจะไม่ใช่ปอนและของผมก็อาจจะไม่ใช่ผมเท่าไหร่ เอ่อถ้าของปอนก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามีความเป็นของตัวเองของตัวเองสูง
ใช่ สูงใช่
สูงมากๆเลย
มากๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
ผมส่วนของผมก็เอาจริงๆน่าจะเป็น คนคนที่ผมว่าทุกคนในวงนี้ relate ได้เพราะว่าเอ่อตัวพีชเป็นช่างกล้องครับ อ่าเป็น เป็นช่าง
ช่างภาพช่างภาพ
ช่างภาพครับใช่ครับโทษทีครับผมก็ก็ทุกคนน่าจะพอแบบ relate กันได้อยู่
อ่า
ด้วย
ใน character พีก่อนอะไรที่เหมือนภูที่ภูรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าจะง่ายสุดใน character
อืมถ้าความง่ายของ character นี้เหรอผมว่าความง่ายคือความใจเย็น อ่าผมรู้สึกว่า character นี้มันมีความแบบ มันมีความ เอ่อ ชิลๆไปเรื่อยๆของมันอะไรก็ได้ในในในทางของมันเองครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีความจะเป็นจังหวะของตัวเองที่มันไปได้ง่ายอยู่ครับผม
และอะไรที่ไม่เหมือนเลย
โหถ้าของผมเหรออะไรที่ไม่เหมือนเลยผมว่าน่าจะเป็นความที่ มัน มันเป็น character ที่มันโอเคต่อทุกอย่างครับผมอย่างเช่นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมไปเจอคนแบบคุณทีผมน่าจะเดินหนีตั้งแต่ห้านาทีแรก
เคยขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ได้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยว
มันมันไม่ได้มันไม่ได้สุดจะทนแต่มัน
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมถึงแบบต้อง
มันแปลก
อ้าวเราไม่ชินความแปลกเหรอ
เดินหนีภายในห้านาที
ก็ ผมว่าความแปลกเบอร์นี้
เราเดินในจี เอ็ม ที วี เราน่าจะชินแล้วนะ
ผมว่าความแปลกเบอร์นี้อาจจะหาได้ยาก แต่ว่าถ้ามีอยู่ในชีวิตจะสนุก
อ่า
อ่า
อย่างปอนคิดว่าภูวินเหมือนกับพีชยังไงบ้าง
ครับผมผมคิดว่าผมเหมือนกับพีคน่าจะเป็นความ
ไม่ใช่ปอนปอนเหมือนว่าภู
อะไรนะ
ใช่ถามผมว่าผมเหมือน
วินเหมือนพีชตรงไหน
อ๋อ
คุณคุณคุณเหมือนพีชยังไง
อ๋อ โทษครับไม่ได้ยินครับ
อ่ะความว่าว่าภูวินเหมือนพีชไหม
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามีความเหมือนในเรื่องของความใจเย็นละกันอย่างที่ภูวินได้บอกไปผมรู้สึกว่า อ่า การเป็นพีทเนี่ยต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงและยิ่งเวลาเจอคุณทีเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจครับผมว่าเหตุผลที่ภูวินบอกว่าเจอคุณทีภายในห้านาทีจะเดินหนีเป็นเพราะอะไรและยังไงใช่ก็รู้สึกว่าเป็นเพราะความใจเย็น
เออเออ แล้วภูวินกับพีชใครเป็นกว่ากัน
ผมว่าพีท
ผมว่าพีท
ชอบให้แบบแบบ
คือพีทคือพีทยังคือพีทยังทนอยู่ฟังคุณทีพูดจบนะแต่ผมว่าคุณไม่น่าอยู่ฟังคุณทีพูดจบดูจากทรงแล้ว
อาจจะแบบค่อยๆ
ค่อยๆหายไปทีละก้าวใช่
หายไปทีละก้าวหายไปทีละก้าวใช่ใช่
เออ
อ่ะแล้วปอนนะคะอะไรที่เราไม่เหมือนคุณทีเลย
ครับ ความรวยเหรอครับผม
เอออย่างเดียวเองเหรอ
คือคือคุณทีเขาคือจากที่ได้รับบทกับคุณทีเนี่ยรู้เลยว่าคุณทีเป็นคนที่ มีฐานะค่อนข้างสูงมากๆในฐานะการเงินแล้วก็เป็นคนแบบเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบ
เออ
ไม่ค่อยนึกถึงใจใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าจะตามหลักของมาเฟียซึ่งผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ในในเรื่องนี้ละกันเพราะว่า ต้องมีการทำการบ้านมากประมาณหนึ่งในทางที่แบบ บางทีจะมีการ์ดมาเฟียหรือแบบว่ามีการ์ดหมดละครการ์ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับการก็จุดแตกไป
และอะไรที่เหมือนปอน แปลกเนี่ย
การต้องสงสัยอ่าเป็นในเรื่องของการพูดจาแบบ สไตล์อย่างนั้นละกันคือคือรู้สึกถนัด รู้สึกว่าในการพูดแบบนั้นเข้าปากครับ
เข้าปากเลยเหรอ เฮ้ย
เขาปากมากครับผม
เข้าปากมาก
เออลองลองทำประโยคที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นคนอื่นพูดไม่ได้เป็นปอนอะเข้าปากเลย แต่ไฟเราเนี่ย
เราสามารถพูด
อ่ะ
spoil ได้นิดหนึ่งแบบหรือว่าอะไร
เอาเอาเอาสถานการณ์
เอ่อใน trailer มีไหมใน
ใน trailer เหรอ
trailer มีไหม
เออเออ
เอาใน trailer
เอาประโยคคุณภาษาก่อน
อ๋อใน pilot เลยใช่ไหมครับก็
เอออ่ะ มือเข้าปากอีก
เรื่องเรื่องแล้วไอ้เธอ คุณสถาพรนะครับ บริษัทที่คุณทำซีรีส์อยู่เนี่ยขายไหมเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรแบบนี้
เออ เคยเป็นผู้ที่ถาม
ใช่ ผมผมก็อาจจะเล่นๆกับเขายี้ประจำเลยครับแต่เขาก็จะแบบซื้อจริงเหรอแพงนะอะไร
เออ
ไม่มีตังค์
อืม
เห็นบอกว่ามันเข้าปากจนเราจำบทได้ทุกอัน
ใช่ครับใช่ จำบทได้ทุกอันเลย แต่ว่าตอนนี้คือยังพูดมากไม่ได้ไงเพราะว่าใน trailer ที่ตัดออกไปเนี่ยคือทางทีมงานกับผู้กำกับเขาก็ค่อนข้างกักไปเยอะนะ
ใช่ใช่
ใช่ก็อาจจะต้องพูดซ้ำๆไปก่อน ใน trailer กับใน pilot ก็เดี๋ยววันนี้แหละทุกคนจะได้ดูพร้อมกันแล้วว่าคุณพีเขาพูดยังไงบ้าง
เป็นคนแบบไหน
เรา เป็นคนแบบไหนอย่าลืม
ทำไมคนถึงอาจต้องเดินหนีเขาได้
พี่อยากรู้ว่าอะไรในตัวคุณทีที่คุณบอกว่าถ้าเจอแล้วจะต้องเดินหนีเลย
โห ผม
คือพูดพูดแบบไม่มีเหตุผล
มันคือความแบบทั้งคำพูดที่ไม่มีเหตุผล
อืม
ทั้งคำพูดที่แปลกแล้วก็ เป็นคนที่มีความคิดที่แปลกแล้วกัน ใช้ความคิดอย่างนี้คืออย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างแล้วกันนะ เหมือนประโยคคำถามเขาจะไม่ใช่คำถามเขาถามเหมือนเขาถามเราแต่เขาไม่ได้ฟังคำตอบเรา
อ๋อไม่ต้องการคำตอบ
ใช่คือเขาถามแต่เขาไม่ได้ต้องการคำตอบแล้วเขาก็เออเองเออเองอเอง
อย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ให้เขาพูดก่อน
ผมจะ support เหตุผล เพราะว่าเวลาคนพีพูดเนี่ยคือเขาถามไปเฉยๆแต่เขามีคำตอบในใจอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าจะให้พีทเนี่ยพูดตอบคำถามให้ตรงกับที่เขาคิดไว้ อ่าพอแบบเลยแบบสมมติว่าตอบคำถามแบบไม่ถูกใจก็จะแบบ ไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรแบบนี้
หรือบางครั้งตอบไม่ถูกใจเขาเขาก็ไม่สนด้วยซ้ำ
ไม่สนทำดีๆ
แต่ตอนดูชอบ character นี้
เพราะมัน
ดูอินมาก
มัน มัน feel good ครับมันมันมีความสุขแล้วกันก็
อืม
คือแค่รู้สึกว่า เคยอ่าพอได้มารับบทแบบ comedy ตลกตลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่เครียดดีมันเหมือนกับมัน create ได้สร้างสรรค์ได้เรื่อยๆ เนาะ
อืม
ในเรื่องนี้ความสนุกอยู่ที่นักแสดงด้วย ในกองคือโอ้โห ดูสนุกสนานมาก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
โอ้ยสนุกครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆอยู่ด้วยมีทั้งเอ่อบอนนี่มีทั้งเอสแล้วก็มีทั้งเพอร์ซันตาด้วยครับผม
มีเพื่อนอยู่ด้วย ใช่ครับใช่ก็เป็นเพราะทุกคนนี่แหละเลยทำให้เรื่องนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดขาดเพื่อนๆไปก็คงกองคงไม่สนุกและตัวละครก็คงจะ ส่งเสริมให้คุณพีมาเจอพีไม่ได้เหมือนกันเลยแบบนี้ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศในกองเป็นไงความสนุกสนานนี้
อุ๊ย ต้องบอกว่าคือ มันเหมือนรวม ห้าคนที่มันซนมาอยู่ด้วยกันนะพี่หกคนที่ซนมากๆมาอยู่ด้วยกัน
ขอรายชื่อหกคนหน่อย
ปอนด์ภูวินทร์ เพอร์ซันตาเอส
แล้วก็บอนนี่ก็คือนักแสดงทุกคน
บอนนี่
คือไม่มีใครไม่ทนเลย
ไม่มีเลยนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยออกกองล่าสุดเอ่อไม่รู้ว่าได้เห็นไหมแต่ว่ามีเอ่อบอนนี่เขาลงคลิปขายปลาไป อ่าใช่ซึ่งก็กว่าจะได้คลิปนั้นออกมาผมก็ตอนแรกผมก็นั่งงงอยู่ตั้งนานคือประเด็นที่ผมไม่ได้ไปอยู่ในคลิปนั้นอ่ะคือผมนอนอยู่
ครับอยู่
ข้างๆผมหลับอยู่ครับแล้วผมตื่นมาพร้อมกับเสียงของเอสที่ทำ ปากเป็นปลา
เป็นปากเป็นปลา
บุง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 
เขาเป็นฉลามไงครูเป็นฉลาม
ฉลามใช่ฉลาม
เอาไปเป็นฉลามอ่า
เป็นฉลาม
เอาเป็นฉลามเอส
ฉลามเอส
ก็ผมได้ยินเสียงบุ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 งผมก็ลืมตาขึ้นมาแล้วผมก็หันไปใครบุงบุงแล้วผมก็เห็นสามคนนี้ทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วผมก็ คิดในใจว่า อืมนอนต่อดีกว่าแล้วผมก็หลับไปเลย
ในในกออ่าในจอกับนอกจออะไรถูกกันความครื้นเครงเอาความครื้นเครง
โห
อุ้ยผมว่าคนละแบบ
ใช่
ผมว่าคนละแบบคือผมรู้สึกว่าคือเวลาเราสั่ง action เนี่ยมันก็จะมีความ ความแบบการทำงานอยู่ในนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราคือการแบบการ action แล้วถ่ายซีรีส์ด้วยใช่มันก็ความตลกมันจะไปในเรื่องของคำพูดคุณทีมากกว่าในในเวลาเราสั่ง
ถ่ายซีรีส์ด้วย
action เนาะแต่ว่าเวลาเราสั่ง cut แล้วเนี่ยบรรยากาศในกองนักแสดงหรือว่าทีมงานผู้กำกับทุกคนเขาก็จะมีความแบบ
เฮฮา
เฮฮาใช่ครับ
มีใครที่เขาเครียดกังวลกับบทบ้างไหม
ไม่ถึงยังไงนะ
ใครเครียดใครเครียดใครเครียดสุดในกอง
เอาจริงๆคนที่น่าจะเครียดที่สุดในกองน่าจะเป็นพี่เอ็กซ์ครับผู้กำกับครับผม
ใช่
คือนอกจากเครียดเรื่องบทแล้วเครียดกับนักแสดงด้วยครับผม
ใช่ครับ บางทีแบบอ่าอาจจะมี moment ที่แบบว่า
น้องได้น้องได้
เราไม่ได้
ไม่อยู่นะลงไปทางนู้นคืออะไร
เรียกลูกของน้องได้ไม่อยู่มุมโน้นอยู่มุม
เอาพี่เอ็กซ์มา
เขายืนอยู่ด้วยครับ
อ่าพี่ก็ยืนรออยู่ไม่คือคือแบบว่าเวลาเราถ่ายทำแน่นอนว่า มันก็จะมี day กับมี night ที่มันเป็นแบบเวลากลางวันกลางคืนต้องระวังแสงหมดอะไรเงี้ยแน่นอนว่าพี่เอกเขาทุ่มทุน production เรื่องนี้เต็มที่แสงที่เป็น sunset golden hour มักจะสวยงามเสมอ
ใช่ใช่ ใช่แต่เวลาจักจะมีน้อยนิดเสมอ
อ่า ใช่มักจะมีน้อยนิดแล้วก็จะไปแล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเริ่มเริ่มเริ่มกดดันในในเวลาที่แบบว่าพระอาทิตย์จะตกเฉยๆใช่เดี๋ยวแสงหมด
นะ ใช่ เออ ใช่ครับ
ใส่กระด้งหรือเปล่า
ใช่ครับผมส่วนหนึ่งคือเพราะว่ามันรวมหกคนซนมาด้วยก็เลยแบบเอ่อจากที่เวลากระชั้นชิดอยู่แล้ว เจอหกคนไปด้วยก็ก็เป็นบันเทิงสีสันครับผม
ใช่ครับใช่
อยากรู้ว่าถ้าให้พี่เอ็กพี่เอ็กเลือกว่าใครซนสุดคิดว่าพี่เอ็กจะเลือกใคร
โห
พี่เอกเลือกใคร
พี่เอ็กเลือกใครคะใครซนสุดคะพี่เอ็ก หกคนใคร
ปอนภูวินเพิร์ธซันต้าเอสบอนนี่ใครซนสุดครับ
เนี่ยพูดกับได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขามีบีดคิดนะเมื่อกี้เขามีบีดชะกักนะ
ไม่ใช่ที่พี่บอกว่าไม่มีคือไม่มีใครไม่ซนพี่เอ็กซ์บอก
ซนเท่ากันหมดไม่รู้จะตอบใคร
แต่ว่าขายหน้าเป็นนะแต่เอาลงแล้ว
อุ้ยผมขายยับเลย
จริงว่ามีนะมีนะ
เฮ้ย
กองคุณทีอะเนาะก็ก็ขายได้แบบได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอนี้ก่อนนะใน อี พีหนึ่งมันก็จะมีซีนซีนนึงอ่ะนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวจะมันเป็นซีนที่แบบผมเสนอเข้าไปเอง
แต่ว่าเรื่องนี้ออกพออินฟูไว้เยอะมากเลย
ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่จะเป็นเรื่องท่าทางมากกว่า
พี่เอกซื้อไหมคะ
ซื้อครับ ใช่ไหมล่ะ
อย่างอย่างมีท่าหนึ่งที่คนจะเห็นใน trailer คือท่าท่าจับปอย
ถ้าจะปอย
อ่า
อันนั้นผม
ที่ก่อน
นำเสนอเอง
นิมิตขึ้นมาเอง
คิดขึ้นมาเอง
ที่ก่อนคนนี้ดูเองเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงนะคะเป็นยังไงนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ปอนมีขำนะขำตัวเองไหม
มีทำไมจะไม่มีแต่ว่า เวลาสั่ง action คือเวลาเล่นกับที่จะขำคือเล่นกับซานต้าจะขำ เพราะว่าน้องมาน้อย แล้วบวกกับเป็นเป็นสมาชิกแจสเปอร์เราก็จะรู้จักนิสัยกันดี
อ๋อ
อ่าใช่
แต่เล่น
อันนี้มันจะคนละแบบ อันนี้สมาธิก็จะดี ใช่ใช่ซานต้าเหมือนกับว่าพอมองหน้าแล้วมันจะนึกถึงแบบพวกเต้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ใช่มันภาพแจสเปอร์มันจะลอยมาก็เลยจะมีหลุด แต่คนนี้เขาก็มีบ้าง เดี๋ยวมันจะมีเยอะเลยในในซีรีส์ที่ที่ต้องเจอ
อืมพูดหลุดเยอะไหมเวลาที่เขา
มีมี
มีครับมีมีครับคือคืออาจจะโชคดีด้วยที่ว่าเป็นคนที่เอ่อเวลาเวลาเข้าฉากใช่จะเส้นลึก
เส้นลึก
ก็เลยจะไม่ค่อยไม่ค่อยขำเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก็ก็มีหลุดบ้างเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในน้อยเรื่องที่ทำให้ผมหลุดได้อ่า
จริงๆก็ต้องขอบคุณความเส้นลึกนะ เพราะว่าไม่งั้นยากแน่เลย เพราะว่า
ไม่อาจจะถ่ายไม่จบซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ดูกันวันนี้
เพราะสมมติเวลาผมเล่นแบบพูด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 อยู่เนี่ย ถ้าเกิดอีกฝ่ายขำผมจะขำตามทันทีเลย ใช่มันเหมือนแบบตามตามกันไป แต่ว่าพอคุณเป็นคนเส้นลึกมันเลยทำให้แบบโอเค ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ซึ่งผมว่าตั้งแต่วันที่เปิดตัวจนถึงวันเนี้ยโอ้โหทุกคนพูดถึงมาก
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ทุกคนรอคอยคุณได้อ่านเลยค่ะว่าแบบโอ้โห
ก็พอมีเห็นอยู่บ้างครับผม
พอมีเห็นอยู่บ้างก็เห็นว่าแฟนๆทุกคนรอกันตั้งแต่ตอนที่เราปล่อย pilot ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะก็เห็นว่า ทุกคนคอยติดตามแล้วก็รอมาเรื่อยๆจนเราได้เปิดกองคิวหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกคนมากๆนะครับผมรวมถึงวันนี้ด้วยที่บัตรโซเอาครับ
อืมซึ่งมันไม่ใช่แค่การบัตรของเราเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่ First อี พี ไม่ได้ดูในโรง
อ๋อครับผมใช่ครับก็วันนี้อยู่ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็เอ่อด้วย
เพราะความจุในโรงคือ ฮอตสู้พวกคุณไม่ได้แล้ว
อะไรนะ
ความจุในโรงไงมันจุไม่พอ
โอ้ย
ครับ
แล้ว
โอ้ย
ผมก็มันมันเป็นที่ความอยากดูของคนด้วยแหละเพราะว่าพอเคน ไม่แบบจริงๆคือพอเอ่อเห็นว่าคนอยากดูกันขนาดนี้ก็มีการขยายสถานที่
อืม
ให้มัน support กับจำนวนคน
ใช่ ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้ความพิเศษนอกจากที่จะได้มาดูร่วมกันแล้วมีอะไรพิเศษ
ครับผมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมบนเวทีด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับผมของ
ใช่ครับ
First อี พี นะครับผมแล้วก็แน่นอน เอ่อเรามาดูด้วยกันเราได้มาดูกันแบบจอใหญ่ นะครับผมดังนั้นก็เก็บวันนี้เป็นสตาร์ทละกันของมีสติหน่อยคุณธีครับผม
สตาร์ท ใช่ครับใช่ครับจริงๆเราก็ดีใจเพราะว่าคือเราก็วันที่เราปล่อย trailer ไปวันในวัน fan con ก็เห็นว่าทุกคนหัวเราะแล้วก็มีความสุขกันก็ วันนี้เราก็จะได้เห็นเต็มๆใช่ในทั้ง อี พี เลยก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้จะขำแค่ไหนเอาเลเวลความขำว่า
โอ้โห
อี พี แรกเลเวลความขำมันอยู่ที่ไหน
ผมให้สิบ
โอ้โห
จริงเหรอสิบเลยเหรอ
คือผมไม่รู้จะให้อะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องที่เราไม่ค่อยเห็นในไทย
อืม
เท่าไหร่มันจะไม่ใช่ตลกโบบะ
ครับ
มันจะเป็นตลกสถานการณ์ซะมากกว่าดังนั้นก็ก็รอดู
ใช่
reaction คนเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันครับผม
อืม
ถ้าเกิดว่าใส่ใส่อะไรไม่อยู่สูงๆเนี่ยเราจะมีแบบอะไรเป็นของขวัญแฟนๆหรือเป็นพิเศษ
ไอนะครับผม
ถ้าสมมติว่าของขวัญมันไป
เอ่อ มีกำลังใจอันล้นหลามที่พวกผม และความรักที่ผมมีให้คุณครับผม
อยากได้เท่าไหร่เป็น อี พี แรก
โห
จริงๆแล้วแล้วแต่ทุกคนเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากบังคับแฟนๆอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาดูซีรีส์เราแล้วก็มีความสุขกับมันมากกว่า
อืม
คือถ้าเกิดใครจะชอบก็ก็ติดแฮชแท็กได้แบบพูดถึงว่าเออชอบซีนนี้หรือว่าซีนนี้แบบคุณพีแปลกจังแบบพีชน่ารักจังหล่อจังอะไรแบบนี้ไงก็ติดแฮชแท็กมาบอกกันได้ครับ
นี่คือชมพีเนาะ
ชมทุกอย่างเลยครับชมตัวเองด้วยอะไร
เราจะมีของขวัญเป็นรูปสไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูนให้นะคะ
เป็นแฟนเขาทวงกันมานาน
โอ้ยอันนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
จะไปได้ไหม
สไปเดอร์แมนเซเลอร์มูนก็ รอรอไปก่อนแล้วกัน
หน้าหน้าหุยหน้าหุย
รอไปก่อนแล้วกัน
ไม่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
รอไปก่อนรอไปก่อน
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ถ้าชอบถ้าอะไรก็ฝากแชร์กันด้วยหรือว่าเอ่อมาพูดคุยกับพวกเราในแท็กกันได้นะครับผมแล้วก็เอ่อฝากดูกันด้วยนะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ
ครับผมแล้วก็
ปอนแป๊บนึงอยากให้พี่ปอนอ่ะฝากแบบพี
เออ
มาแบบไล่เลย
อ่ะ
มาเอาพร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วตั้งสติพร้อมแล้ว
เดี๋ยวขอนึกก่อน
พี่จะไม่ขับ
ไม่ได้ขำแน่ใจ
พี่สัญญา
พี่อาจจะไม่ขำก็ได้
อุ้ยน่ะ
ไม่ไม่แค่พูดเฉยๆไง
คาดหวัง
อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ที่เป็นเรื่องราวของฉันไว้ในใจทุกคนด้วยล่ะและที่สำคัญเลยหวังว่าทุกคนคงจะไม่ขุ่นเคืองใจในการดูซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ อันนี้ยังส่วนน้อย
เดี๋ยวนะ
ไม่บอกย้อนหลังเลยเมื่อกี้บอกบอกแก
ครับผมแล้วย้อนหลังที่ไหนครับ
สามารถรับชมย้อนหลังได้บน ไอ ชี อี แล้วหรือในเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นั่นเองยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ
คือภาษาเขาพูดเป็นภาษา
คือเขาจะเป็นเป็นวักภาษาละครนะ คอยดู
อย่างนี้ปอนต้องทำกันบ้านไหมไปดูละคร
ไม่ไม่ค่อย
คิดเองเหรอ
ก็ก็จริงๆแล้วผู้กำกับเขาก็จะเป็นต้นแบบได้ดีครับเขาจะได้ดูก่อน
เยอะเลยเยอะเลย
ตอนตอนตอนนี้เจ๊ไงรู้ได้ยังว่าหลังจากนี้คนอาจจะมาให้เราโลเคเป็นตัวผีตัวช่วยไปก่อน
ฉันพร้อมเสมอ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert ไหมคะ insert กล้องไหนเอ่ย อ่าตรงกลางเด็กๆโบกมือค่ะเป็นวิดีโอลูกตรงกลางโบกมือให้พี่เขาหน่อยลูก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ของพี่แนนค่ะ
ได้ไหมคะ ทันไหม insert ทันไหม
ก็พรุ่งนี้ต้องมีต่อเนื่องกันนะที่แฟนต่อเนื่องกันนะลูก
มองตรงกลางก่อนลูกมองตรงกลางก่อน
อันนี้เลย
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวจะเข้าใจ เดี๋ยวจะเข้าใจ
อ่า โอเคไหมคะ เดี๋ยวป้าพี่ขอเก็บขอขอเก็บโต๊ะแป๊บนึงขอเก็บโต๊ะแป๊บนึงสักครู่นะคะ พี่ริว พี่ริวมา
เซ็นเตอร์
ยเดี๋ยวแม่เหยียบ
แต่ระวังนะ
ไม่ไม่พี่ริวไปตรง ตรงกระเป๋าอะ King Power อะ
พี่ริวพี่ขออะไร
ผมบอกอย่างนี้ เป็นด้านนี้นิดนึง